ครับก็สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องของบ่าวเชียงคาน สู่ขู่สู่คนครับผมก็ขอสวัสดีคือเก่าคือเดิมครับพี่น้องของบ่าวเชียงคานเนาะ มื้อนี้ผมเองบ่าวเชียงคานก็มาโพธิ์ศรีสุวรรณครับพี่น้อง มาเบิ่งการแข่งเรือประเพณีครับพี่น้อง เป็นงาน แข่งเรือเนาะ เฮาก็มาเบิ่งในกันกับบ่าวเชียงคานครับผมมื้อนี้ การแข่งเรือครับพี่น้องเป็นงานบุญประเพณีเพิ่นเนาะ40 ผีพายครับพี่น้อง รอบนี้เป็นรอบ หาคะแนนครับพี่น้องรอบหาคะแนนเนาะ คณะกรรมการเพิ่นให้พายแล้วก็ผู้ใดชนะก็ได้คะแนนครับพี่น้อง เฮาก็มาเบิ่งในกันกับบ่าวเชียงคานเรื่อยๆครับพี่น้องว่าผู้ใดสิได้คะแนนเนาะ เราก็เบิ่งในกันเรื่อยๆครับพี่น้อง หลายทีมอยู่ครับพี่น้องมื้อนี้เนาะมาแข่งเรือ40 ผีพายครับพี่น้องอยู่โพธิ์ศรีสุวรรณเนาะ เฮาก็มาเบิ่งในกันกับบ่าวเชียงคานครับผม เขามาแล้วก็ติดตามบ่าวเชียงคานได้เด้อครับพี่น้อง ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวเชียงคานนะครับผม เอากลับมาเบิ่งในกันกับบ่าวเชียงคานครับตอนนี้ก็กำลังพายเรือออกมาแล้วครับพี่น้องครับไปรอบหาคะแนนครับพี่น้อง ผู้ใดสิ ชนะก็ได้คะแนนไปเนาะ เพื่อสิเขา รอบ รองหรือรอบชิงครับพี่น้องตอนนี้กำลังเป็นรอบหาคะแนนครับพี่น้อง ผู้ใดชนะกับผู้นั้นได้คะแนนไปครับพี่น้อง เอาเจ้าครับพี่น้องเจ้าโอ้แน่นอนแล้วครับพี่น้องโอ้ มั่นขนาดเลยครับพี่น้องมึงแต่ละเอ้ยพี่น้องเขาก็เลงยังครับพี่น้องโอ้ผู้ใดเนาะศิษนะเนาะ40 ผีพายครับพี่น้องเขาก็มาเบิ่งในการเรื่อยๆเนาะ เป็นงานประเพณีบุญแข่งเรือครับพี่น้องมื้อนี้ผมเองบ่าวสิงคานกับมาเบิ่งในเพิ่นเนาะอยู่ที่โพธิ์ศรีสุวรรณครับพี่น้องเบิ่งในกันเรื่อยๆกับบ่าวสิงคานครับหันกล้องกับพ่อท่านเลยครับพี่น้องโอ้ เรือไวแห้งครับพี่น้องจวดจ้าเลย เขาก็เบิ่งในกันเรื่อยๆครับ
ไปแพ้แล้ว ไปหัวแล้วแพ้แล้ว ไปแพ้แล้ว หมุนมา ผ่านบัวขาวได้ ผ่านไป เราจะสับเสีย เราจะสับเสีย ต่างคนต่างฝ่าย ต่างคนต่าง ต่างคนต่างตีแล้ว เอาละเว้ย เอาละเว้ย ผ่านบัวขาว เข้าโค้งแล้วนี่ ได้เปรียบมาเลย ทำให้นครเทวีผู้ที่อยู่กับมันได้เปรียบ พอมาตะปูนี่ ฝีพายผ่านจริงๆ ก็ผ่านบัวขาวไปชนชุดนี้เลย ทำให้การพายเรือได้เสียเปรียบไปนิดๆ แล้ว
เอาละเว้ย หลังจากผ่านโค้งอันตรายมาได้ในนามของเรือทั้งสองลำ ในนามของเรือผ่านบัวขาว ผ่านบัวขาวแล้วจะตีแรงแซงหนีได้หรือได้ ในเมื่อนครเทวียังตีแรงแซงหนีอยู่ มันก็จะหนีรอดปลอดภัยหรือไม่ จะหนีรอดปลอดภัยหรือไม่ ต้องถามผ่านบัวขาว ผ่านบัวขาว แล้วนครเทวีก็ปล่อยเรือไหลพรวด เข้าเส้นชัย แล้วดูออกจากเลย พยายามแล้ว แล้วดูผู้ใหญ่มันมาบุกกันไถมาด้วยใจไม่ยี่หร่า พยายามนำจะเอาแต่ตกจากระบบของปูสนามในขณะนี้ เรือสไลด์โค้งมาแล้วของหงเงินฟ้า ของบอกว่าเพื่อจะตีโค้งตีแรงแซงหนีขึ้นมาในนามของว่าวันนี้จะตีแรงแซงได้หรือไม่ได้
ตามสายตาเรือมาคู่สไลด์โค้งตีไถมาว่าแล้วหงเงินฟ้าแพ้เขาดูทางอาจารย์เดียว อาจารย์เดียวว่า เอาละไว้ มาดูนี่ว่าแซงมาของความผู้นี้จะอยู่หรือเปล่า บอกว่ามันไกล มันอยู่หรือเปล่า เอาละไว้ มานี่ หงเงินฟ้าในขณะนี้ ตีแรงแซงหนี ภูดินก็ไม่ยอมเอาไว้ ภูดิน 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 ภูดิน
เข้าเส้นชัย โอ้
เฮาบ่ได้บ่หั่นนะ เนาะ
แม่